สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาอีกหนึ่งแปลงนะครับ5451นี้ที่ว่าข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับแล้วเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำนะครับแล้วข้าวอยู่ในช่วงที่ ข้าวแป้งแล้วนะครับเริ่มเหลืองมั่งแล้วที่เหลืองนี่ไม่ใช่เหลืองเพราะว่า ถึงอายุข้าวสักเท่าไหร่นะครับเหลืองเพราะว่าเป็นเชื้อราเป็นเม็ดดำเม็ดด่างด้วยแล้วก็อยู่ที่ สภาพน้ำนะครับน้ำคือไม่มีใส่ด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำนะครับก็อย่างที่ต้อมเคยทำคลิปไปทุกครั้งนะครับว่าการฉีดยาเนี่ย ในช่วงของข้าวตั้งท้องแล้วก็ ในช่วงของสลัดเกสรแล้วก็รับก้มเนี่ย3ช่วงเนี้ย สำคัญมาก โดยเฉพาะไอ้ช่วงข้าวตั้งท้องนะครับข้าวตั้งท้องเนี่ยสำคัญยังไงครับสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราไม่ฉีดเนี่ย เวลาเขาออกเป็นเมล็ดออกมาเนี่ยครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนมกับแป้งเนี่ยอาจจะเข้าไม่ดีนะครับหรือการใส่ปุ๋ยในรอบ ข้าวตั้งท้องเนี่ยคือในรอบ3เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เขาจะต้องได้ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม พอสมควรเลยนะครับส่วนตัวแรกเนี่ยเราใช้เพื่อกระตุ้นนะครับกระตุ้น ทีเนี้ยถ้าเราไม่ฉีดหรือไม่ใส่ปุ๋ยในช่วงข้าวตั้งท้องอ่ะอย่างในรูปเลยครับ เม็ดดำเม็ดด่างเยอะมากนะครับก็ เวลาเกี่ยวแล้วเนี่ยปัญหาจะมีก็คือว่าเราจะได้ผลผลิตน้อยนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับราคาข้าวยิ่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ 6,000 กว่าถึง 7,000 เองนะครับก็จะเป็นปัญหาแน่นอนแต่ถ้าทุ่งไหนไม่ได้ลงทุนเยอะหรือไม่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยบ่อย ก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่แต่เราอยากให้ อย่างต้อมนะครับอยากให้ทำข้าวได้เยอะๆมากกว่านะถึงราคาเขาจะถูกแต่ถ้าเราได้ข้าวเยอะ มันก็จะไม่มีปัญหาอันนี้คือปัญหาแน่นอนถ้าในช่วงข้าวตั้งท้องแล้วเราไม่ฉีดยาใส่ปุ๋ยแล้วได้ข้าวน้อยอีกต่างหากอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเป็นปัญหาชาวนาละคืออย่างต้อมก็ไม่ใช่ว่าจะได้ดีนะแต่ต้องฉีดยาตามระบบของเขานะครับตามอายุของเขา นอกจากว่าจะมีอะไรที่เข้ามาแทรกมาแซงอย่างเช่นเชื้อราเข้ามาหลังจากที่เราฉีดยาไปแล้วยังเป็นอีกนะครับ10 วันแล้วยังเป็นอีกอย่างเงี้ยเราก็ต้องฉีดซ้ำ นะครับหรือในช่วงของ การใส่ปุ๋ยถ้าเราใส่ไป2รอบแล้วเราพอแค่2รอบแล้วอยู่ดีๆข้าวเนี่ยมันไม่ค่อยดีขึ้นในช่วงของตั้งท้องเนี่ยเราอยากจะใส่เนี่ยเราก็ใส่ได้อันนี้ก็กระตุ้นได้อยู่นะครับเพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นนะครับเป็นบางวันนะเพราะว่าต้อมดูแล้วเย็นเป็นบางวันวันนี้ไม่ค่อยเย็นครับ ก็อยู่ที่สภาพอากาศด้วยเนาะข้าวเป็นเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำต้นแคะต้นเตี้ย ตอนนี้ปัญหาคือต้อมเห็นพี่ๆน้องๆพิมพ์มาทำไมข้าวยังไม่ออกสักที70วันแล้ว 5451 ข้าว 80 วันแล้วทำไมออกไม่หมดทันทีนึงแล้ว 95 วันจะได้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ ฤดูกาลนี้นะครับนับวันไม่ได้ครับนับวันไม่ได้เลยยิ่ง 5451อ่ะเป็น100 วันแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับคืออยู่ที่สภาพอากาศนะครับยังไงข้าวอ่ะเขาออกอยู่แล้ว นะครับแต่เราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับอย่างของต้อมอ่ะข้าวได้30กว่าวันต้นยังเล็กอยู่เลยอันบนนะอันล่างต้นใหญ่หน่อยก็ปล่อยตามสภาพไปนะครับเดี๋ยวพอเวลาเขาเป็นช่วงแต่งตัวเป็นช่วงที่ว่าข้าวเริ่มตั้งท้องอ่ะเดี๋ยวเขาจะดันตัวเขานะครับดังนั้นในช่วงของข้าวตั้งท้องแล้วก็ในช่วงของสลัดเกสรแล้วก็รับก้มเนี่ย ยังไงก็ต้องได้ฉีดยานะครับตามระบบเขาแล้วยิ่งฤดูกาลนี้เพี้ยเริ่มหนักนะครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเริ่มหนัก หาตัวยาฉีดตั้งแต่ข้าวตั้งท้องด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปฉีดแค่ช่วงรับก้มอย่างเดียวนะครับเขาสามารถลงได้ตั้งแต่ช่วงข้าวเขาออกรวง แบบเหมือนว่าในช่วงที่กัดหางปลาทูคือยังไงเราฉีดช่วงท้องอยู่แล้วเราก็ผสมช่วงท้องไปเลยนะครับเอาให้มันอยู่ตั้งแต่แรกไปเลยคือต้อมเคยทำคลิปบอกทุกครั้งว่าการฉีดยาเนี่ยต้อมฉีดเพื่อป้องกันไม่ได้ฉีดเพื่อแก้ไขถ้าเราฉีดป้องกันเนี่ยเราฉีดยาถึงแม้ยามันจะเยอะนะครับแต่มันคุมได้นานเนี่ยต้อมถือว่าสมบูรณ์นะครับดีกว่าเรามาฉีดทีละ10 วัน 5 วันฉีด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 เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้มันอาจจะ เสียเงินมากกว่าที่เราฉีดเต็มระบบอีกนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะสำหรับมือใหม่นะครับอย่างต้อมก็เป็นมือใหม่อยู่คอยศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วได้มาทำคลิปบอกพี่ๆน้องๆเนาะยังไงก็ต้องฉีดยาครับฉีดยาในช่วงของข้าวตั้งท้องสลัดเกสรแล้วก็รับก้มนะครับยังไงก็ต้องฉีดนะ ในสมัยเนี้ยพูดงี้ดีกว่าไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนแทบไม่ต้องฉีดเท่าไหร่เลยสมัยนี้ไม่ได้ครับต้องฉีดครับสมัยนี้ไม่งั้นจะเป็นแบบในรูปเลยครับเม็ดด่างเม็ดดำแบบนี้เลยครับก็จะมีปัญหานะครับในเรื่องของการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยราคาไม่ดีด้วยข้าวได้ไม่ดีด้วยก็จะเกิดปัญหาได้นะครับก็ตัวยาที่จะแนะนำต้องบอกทุกคลิปเลยออติว่าออน่านะครับในช่วงของข้าวตั้งท้องหรือเอาชื่อที่มันคล้ายๆออติว่ากับ ออน่านะครับเอามาฉีดได้จะอะไรก็ได้ครับแต่ชื่อสามัญต้องเอาแบบนี้จะอยู่ดีนะครับจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำได้ดีนะครับแล้วมาฉีดอามูเล่ในช่วงของการถางปลาทูแล้วข้าวสลัดเกสรแล้วเราฉีดอามูเล่ได้เลยนะครับยาวได้เลยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เม็ดสวยเม็ดใสได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการฉีดข้าวรับท้องข้าวสลัดเกสรรับก้มนะครับอันเนี้ยทำมาโดยตลอดนะครับก็อยู่ที่ช่วงจังหวะของสภาพอากาศเนาะข้าวดีไม่ดีอยู่ที่การดูแลด้วยนะครับวันนี้ต้องมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับหรือจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามในความคอมเมนต์ของต้อมดื้อ Channel หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366